สวัสดีครับก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเพชรสีนะครับผมว่าเพชรสีเนี่ยทำไมมันถึงแพงกว่าเพชรธรรมชาติปกติเนี่ยหลายเท่านะครับ ก็เพชรสีครับหลักๆเลยครับผมเพราะว่ามันหายากครับ ยิ่งหายากก็จะยิ่งแพงอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยครับผมซึ่งถ้าถามว่าเพชรสีไหนที่แพงที่สุดนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นสามสีที่แพงที่สุดนะครับสีฟ้าสีชมพูและสีแดงครับผมสีแดงเนี่ยจะหายากมากที่สุดนะครับซึ่ง อันเนี้ยเพชรธรรมชาติเพชรธรรมชาติและที่เคยมี record ไว้นะครับก็คือชื่อ Pink Star Diamond นะครับห้าสิบเก้ากะรัตเพชรแลบก็มีเพชรสีครับแล้วราคาก็ย่อมเยากว่าเพชรธรรมชาติที่เป็นเพชรสีเนี่ยเยอะพอสมควรเลยครับผมเราก็สามารถหาให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Fancy Intense Fancy Vivid เราสามารถหาให้ได้หมดนะครับฝากไว้ พิจารณาสำหรับในการซื้อเพชรสีนะครับไม่ว่าจะเป็น Fancy Vivid หรือ Fancy Intense นะครับอันนี้เพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับ ที่สนใจอยากจะได้เพชรสีไม่ว่าจะเป็นเพชรธรรมชาติหรือเพชรแลบนะครับ อย่าลืมทักมาหาเราที่ GreenDiamondth นี้ด้านล่างได้เลยนะครับผม